ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 15 พฤศจิกายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันเสาร์ลงสนามกันทั้งหมดถึง 9 คู่ครับ และอีก 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรกหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ เจอกับราชันซาคราเมนโตคิง 8 โมงเช้า เวลาเดียวกันครับฮูสตันร็อกเก็ตเจอกับการท่าเรือพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ และ 9 โมงครึ่งคู่เอกครับ ก็ rematch กันอีกครั้งต่อเนื่องสเปอร์เจอกับวอริเออร์ครับสะพานทองครับ โดยที่คู่แรกหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเจอกับราชันซาคราเมนโตคิง เจ้าบ้านหมาป่านำโดยเจ้าชายหมาป่าอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์ครับเป็น The Ant-Man ครับจาเดนแม็กซ์แดเนียลจูเลียสเรนเดลรูดี้โกแบร์และดอนเต้ดิวิเซนโซคนขยัน ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเป็นดาวรุ่งอย่างเทเรนซ์เชนนอน ส่วนราชันซาคราเมนโตคิงครับวันนี้เซกลาวินน่าจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับเสริมด้วยเดอร์มาโดโรซานโดมันตัสซาโบนิสพริเชสอาชูว่าช่วยเล่นวงในครับส่วนเจ้าดุกอุยเดนิสโรเดอร์ยังคงเป็น point guard ครับเล่นได้ไม่ดีครับตั้งแต่มาอยู่กับราชันซาคราเมนโตคิงก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มไม่ออก ผู้เล่นคนสำคัญที่ไม่สามารถลงสนามได้ฝั่งทีมเยือนเป็นคีแกนเมเร่ ซึ่งที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้ดูแล้วครับว่าคีแกนเมเร่สำคัญต่อคิงจริงๆครับมีผลงานที่ตกต่ำลงเรื่อยๆครับสำหรับราชันซาคราเมนโตคิงครับแม้มี big name อยู่หลายคน วันนี้ก็ไม่น่าจะสู้กับหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟได้ครับ คิดว่าทิมเบอร์วูฟน่าจะชนะมากกว่า 11 แต้มต่อเนื่องกันไปที่คู่ที่2ฮูสตันร็อกเก็ตครับจรวดเจอกับการท่าเรือพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ โดยร็อกเก็ตซีซั่นนี้ชนะ 7 แพ้ 3 win rate 70% ถือว่าไม่เลวครับส่วนพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ ในซีซั่นนี้ก็ win rate มากกว่า 50% ถือว่าออกสตาร์ทได้ดีครับอยู่ในอันดับ 8 ในสายตะวันตกชนะ 6 แพ้ 5 โดยเจ้าบ้านฮูสตันร็อกเก็ตจะนำโดยหมาเทพเคดีเควินดูแรนครับอาเมนทอมสันโจสโอโคกี้จาบารีสมิธจูเนียร์และอัลเฟรเซนกุลครับผู้เล่นบาดเจ็บมีเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดและก็โดเรียนเฟนนี่สมิธ ส่วนพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์นำโดยจานจูฮอลิเดย์ครับเชดอนชาร์ปเดนนี่เอเจียครับทูมานี่คาเมราและโดนแวนครินแกนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเป็นตัวสำรองอย่างสกูตเฮนเดอร์สัน คู่นี้ว่ากันตามเนื้อผ้าก็เป็นฮูสตันร็อกเก็ตที่ดูดีกว่าจริงๆครับแถมเกมนี้ยังได้เล่นในบ้านโตโยต้าเซ็นเตอร์ซะด้วยครับ แต่ช่วงนี้ฮูสตันเป็นบาสกระแสครับคู่นี้ขอหลีกหนีไปทางสกอร์สูงต่ำดีกว่าเปิดมา 235 236 มองว่าน่าจะสูง ไปกันต่อที่คู่ที่ 3 ครับการพบกันระหว่างสเปอร์กับวอริเออร์ ก็เล่นกันไปเมื่อ 2 วันที่แล้วครับชัยชนะตกเป็นของวอริเออร์ โดยเจ้าบ้านสเปอร์วันนี้ครับยังส่งชุดใหญ่ไฟกระพริบวิกเตอร์เวนบานยาม่าเสริมด้วยดีอรอนฟ็อกซ์ แล้วก็มีสเตฟานคัสเซิลครับเดวินวัสเซลและก็แฮริสันบาร์น ผู้เล่นบาดเจ็บเป็น draft อันดับ 2 ปี 2025 อย่างไดแลนฮาร์เปอร์ ส่วนสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ครับคงนำโดย 2 คู่หูขั้นเทพสเตฟานเคอรีกับจิมมี่บัตเลอร์ เสริมด้วยพี่บัวเขียวตัวแสบเดมอนกรีนครับวิลริชาร์ดและก็โมเสสมูดดี้โดยสะพานทองผู้เล่นที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้เป็นดีแอนโทนีเมลตันครับซึ่งปกติก็เป็นตัวสำรองครับสะพานทองยังอยู่ในอันดับที่ 9 สายตะวันตกชนะ 7 แพ้ 6 ครับส่วนสเปอร์อยู่ในอันดับ 3 สายตะวันตกครับอันดับดีกว่าสะพานทองครับชนะ 8 แพ้ 3 แต่ในเกมที่มีความสละสำคัญแบบนี้ครับสะพานทองเองก็น่าจะบุกมาสู้แบบขาดใจต่ออีกหนึ่งเกมครับทุกสำนักมองว่าสเปอร์เป็นต่อประมาณ 2-3 แต้มแต่คู่นี้ผมไม่เห็นด้วยตามน้ำต่อชอบเคอรี่จัดสะพานทองครับ ทัศนะจารย์เจ3คู่หน้าช่องน้ำเงิน 15 พฤศจิกายนครับทีมวูฟเจอกับคิงว่ากันตามเนื้อผ้าวูฟเหนือกว่ามากครับส่วนคู่ที่2หนีบัตกระแสไปสกอร์สูงฮูสตันร็อกเก็ตและคู่ที่3ยืนฝั่งสะพานทองจองชัย
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ